ใจแน่นอนว่าเลขล่างมันเป็นเลขที่มีอยู่แล้วนะ
เห็นไหม
เออ
อ๋อ โอ้อันนี้คืองวดที่แล้วบอกพ่อ
เออนี่งวดที่แล้วมัน06แม่นวะ
เออ
มี7มี8มี9มี0
เออ
แล้วก็มี1มี2มี3มี 4สองตัวสองตัวล่าง7กับ8เนาะ
ครับ ครับ
มันออก37
โอ้
ออก62
ตรงๆเลยนะพ่อเนี่ย
เออนี่
เอ
เขาไม่ขายให้เลยเหรอพ่อ
้ย
มันบ่มีบัตรลอตเตอรี่นะ
โอ
สวัสดีคุณพ่อจ้า
้ ครับสวัสดีครับพ่อครับ
เมื่อเช้านี้พวกนึงศรีสะเกษว่า
เออ
โทรหาบ่
โทรถามเรื่อง ว่าผมซื้อบัตรหลายนี่พ่อแต่ละเดือนผมซื้อบัตร40ตัวบ่ถือเบี้ยดอกว่าซั่น
เออมาเจอพ่อสมปองเนาะ
เอาซื้อเลข บ่มีหลักมันก็บ่ถือง่ายแล้วนั่นแต่นี่ก็บ่จักอยู่แต่ว่าบ่ถือเบี้ยได้ว่า
ครับ
อืม
โอ้หันมาทางนี้เนี่ยพ่อ เออหันมาทางลูกนะเออนั่นแหละครับ
พอเฮาก็ ฮู้จักอยู่ว่าเลขมันมาเฮาซื้อบ่ถือเขาเฮาซื้อน้อยตัวนะว่าจังซี่
ครับ รับสายไม่เลยเหรอพ่อ
โอ้ย มื้อแรกๆว่ามัน เด็กน้อยมันก็ยุ่งเทพแล้วมันเห็นมันโทรมาเล่นเนาะ
เขาโทรเขามาหลายๆ
เออ
คนมาหลายอยู่ทั้ง
มาขอเลขบ่พ่อ
เขาโทรมาขอเลข
โคราชเนี่ย นครปฐมเนี่ย
โอ
เออ้
อุดรเนี่ย
คือดังแท้ป๊าดโธ่
ทั้งบุรีอันทั้งเหนือพุ่น
โอ้
คือดังแท้พ่อ
ทั้ง ลำพูน
เขาโทรมาขอสูตรป่ะพ่อ
เขาโทรมาถามเรื่องเลขว่าเป็นตัวไหนก็พอเลขล่างว่าซั่นเป็นตัวไหนกว่าซั่น
อืม
เออ
บอกผู้นึงอยู่อุบลพุ่น
เออ
โอ้
อ้าว
วันนี้พ่อไปซื้อตัวใดก็มันบ่มีนี่
ไปซื้อ 93เลขบนดอกบ่ได้ซื้อเลขล่าง
จมอยู่ โอ้ไปหาไสก็บ่มี
มันบ่ได้เขาว่ามันเบิดแล้วกว่า
โอ
โอ้
้
ว่าจะไปซื้อ
93อั้นแล้วพี่น้อง
จะไปซื้อ18ก็บ่ได้เรื่องเขาบ่มี
สิบ 18ก็หาซื้อไม่ได้เลย
ป๊าดคือคักแท้
ไปลองเงินตลาดมันต้อง เลขมันมี8กับ9นี่ล่ะแต่ว่าเลขมันบ่ไปนำกันดอกมันบ่ออกกันดอกเลขมันไปคนละหม้อง
อื ม ก็คือว่าคุณพ่อ
เลขมันสิไปคนละหม้อง
ก็เป็นเซียนล่างเนาะคุณพ่อเนาะ ถูกจนนับหลงเลยบอกพ่อ
ก็มันก็ถืออยู่แหละต้องเฮาจับคู่ถือมันก็เสียเปรียบมันอยู่ในคำนี่
ถูกบ่อยไหมเลขพ่อเลขล่างเนี่ย
มันก็ถืออยู่มันบ่ค่อยผิดนี่แหละเลขล่าง
ว่า
มันบ่ค่อยผิดหลุดมือปานใดนี่
โอ
แม่น10งวดกันหลุดก็เลยงวดเดียวนั่น
้ 10 งวดอะถ้าหลุดหลุดแค่งวดเดียว
แล้วมันถึงนี้ว่านี่ตอนลูกมาหานี่ มันก็มาทุกงวดอยู่นี่
เออ
แต่เฮาจับบ่ได้จับคู่มันบ่ได้หรอกเฮาก็บ่อยากเฮาก็อดดีแน่จักหน่อย
เออ
เออ
อยากซื้อตัวหนักๆเอาตัวเดียวอยากได้เงินเขาเดี๋ยวมันบ่เข้าให้เฮานี่ว่าล่ะ
อืม
อันผู้หนึงว่าอยู่โคราชคันมาลักเบียดหนูสิรูดดอกพ่อจันโอ้มันบ่ได้รูดเด้อซั่นดอก
โอ้หลักแปดเขาว่าดังอยู่เด้พ่ออั่นได้ตัวใดแน่หลักแปด
เรียก ลักแปดล่างนี่มันบ่ได้รูดแบบนั้นดอกซั่นดอก
งวดนี้พ่อได้หลักไหนครับ
แต่ว่า ก็ได้เลขแปดนั่นแหละเลขล่างนั่นน่ะแปด
เอาพ่อ
ตัวเดียวพ่อ
กับเก้าล่าง
เฮ็ดมึงดูหลักแปดได้ตัวใด
เอาเฮ็ดสูตรให้ดูหน่อยพ่อ
เอามันมีอันเฮ็ดไว้มื้อนั้นเด้แม่นบ่
เอาเฮ็ดใหม่พ่อเฮ็ดใหม่
เอาแต่เฉพาะหลักแปดนี่ไหมจับแต่หลักแปด
ที่จับไว้มื้อนั้นมีตัวใดล่ะมันมี81บ่มีเด้เนาะ
นี่
มันมี81นั่นล่ะมี8118แล้วครับเอา
อืม
อ่านแต่มันบ่แม่นมันสิผิดดิ
ครับเอาให้พ่อทำสูตรก่อน
เดี๋ยวนะ มึงงวดก่อนมันสิมีที่ออกของมันอยู่นั่นน่ะ06
คือเด่นหลักแปด FC ขอมาหลายอันบ่พอหลักแปด
งวดก่อนนั่นมันมา7กับ8นั่นวะ
ครับ
เลขล่าง มันเลยออก37เนาะ
อืม
เลขงวดก่อน ออก37กับ62
อืม
งวดนี้มันมา2ไทย มันมี3 4 5 6 7 8 9 10 2ตัวนี้แล้วเนี่ย8กับ9
8กับ9
สองตัวเลยนะ
เอาแล้ว7กับ0นี่ไม่เอาใช่ไหมพ่อ
ยกอีกแม่พ่อ
บ่แม่น
อันนี้คือมันจับได้หลักแปด
บ่แม่นเลข7เลขมันเฮ็ดจังได๋ก็บ่แม่น
เออ
หืม
เลข7นี่เป็นบ่ได้
โอ
เป็นจังไดพ่อ้
ลูกสิเข้าใจได้ว่าเลขอยู่ล่างนี่ มันสิบ่ออกตัวเก่าเลขเดียวแม่นบ่
ครับ
ลูกเคยเห็นตัวออกตัวเก่าบ่บ่ออก
เลขล่างใช่ไหมพ่อ
เลขล่างสู้เลขล่าง
โอ
มันบ่ออก้ตัวเก่าจักเสียแต่ว่าจับ10งวดมันบ่เคยออกตัวเก่าเสีย
พ่อจับไปนะ
นี่ล่ะบ่ว่าได้จับแต่ว่าเลขล่างมันบ่มีสิทธิ์ออกตัวเก่าหรอก
เอาพ่อจับคู่ให้หน่อยพ่อ
นะจำไว้เพราะว่าคันเฮาสิเฮ็ด
จับคู่ให้แน่
เลขนี่มันออก94มันก็บ่มี4กับ 9แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เลขออก28มันมี8กับ 2งวดต่อๆไป4กับ6มันก็บ่มี4กับ6มันออกตัวใหม่ไปเรื่อย
ค่ะมันจะบ่มานำกัน
ครับผม
คันเฮาสิบ่รู้เรื่องก็เสียเงินถิ่มซื่อ
โอ
เนี่ย
้เอา
แต่ว่าจะให้ตัวกันไปนำเด้อจะเรียกเฮากันเอา
ครับพ่อจับคู่มาเลยครับพ่ออันนี้คือล่างใช่ไหมครับพ่อ
จักหน่อย ถ้าเลข ล่างมันมี81
81
80
80 85
85มันมี3ตัวนี่แล้วแต่ว่านี่ครับเอาเองนะ
ครับแล้ว9แล้วพ่อ
แต่ว่า ทุกคนเรียกล่างแต่ว่าล่างเฮาก็ได้เขียนว่าล่างอยู่แต่ว่าเลขบนนี่มันมี93 9 94 92 นี่แต่ว่าบนนะ
อื
มันสิเป็นมันสิบ่คือกันดอก
มครับ
เพราะว่าเลขมันสิมาลักษณะบ่คือกันนะ
ครับ
มันสิเป็นลักษณะนี่ไหมมันสิเป็นเรื่องที่มาอยู่แล้วนะเห็นปะ
ครับ
แต่ว่าเลขบนนี่มันอยาก ซ้ำสีซ้ำดาวอยู่แต่ว่าเลขล่างนี่ บ่มีหรอกมันบ่ออกดอกเสียดอกเสื่อมเลย มันสิไปหาทักใส่ของมันเลย
อืม ครับ
ลูกก็เห็นว่ามันออก31 21จังซี่ มันสิบอกตัวเก่าดิ94 46 37มันสิไปหนา89มันว่ามันออกนะ
พ่อยกขึ้นอีกแน่บ่เห็น
เลขซุ่มเป็นเลขล่างนะ
พ่อ พ่อพับหน่อยได้ไหมครับ
ภาพแน่
มันลายตา <laughs> เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมเดี๋ยวลูกพับให้แป๊บนึง
ภาพให้เรา
อ่ะเดี๋ยวนะ
นี่ละเพราะว่าเลขเขานี่มันสิเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะเห็นไหมล่ะ
อ่ะเอาพ่อนี่เอา เออ
เดี๋ยวนี้ก็ที่จะเว้ากันกับผู้ใหญ่บ้านเขาผู้ใหญ่บ้านผู้เคยเขาเรียกที่ว่าเขาเคยเอามาเขาก็ถามเขากันมาแล้วมีแบบกับเขาของข่อยแบบเก่าเขาคือเขา เรียกเขาเนาะแบบกับเก่า
โอ้มา8 กับ 9สูตรชนกันบอกว่า
มันชนกับของเขาสองตัวคือเขาเห็นไหม้
โอ
งวดของก้อนนี่เขามา ที่กับหก มันเรียกออก62ของเขามันบ่นิ่งดอกแต่เขาบ่รู้
ใจพ่อมาลูกคัดใหม่ซะ
อืมเดี๋ยวคัดลอกอีกรอบกัน
คือเลขอันพ่อไปซื้อมาแล้ว
แต่ว่า เขาที่จะถามเขาซื่อๆ
ครับ
จ้า
ผู้เขาออกเลขมานี่จะพ่อเราเมียเด้อถามเราเนี่ย
เออ
เออ
เรามั่นใจว่าตัวเองเป็นเลขบนเลขล่างนะ
เออเออ
แต่ว่าเรา เป็นคนขายเลขขายเนาะ
ครับ
กันก็จะได้กันไว้นะระหว่างสิแต่ว่า
อืม
อย่าไปพูดเลยเด้อมันบ่แนวดิ เพราะว่าเฮามันอันตรายอยู่ดิเพราะว่าคันมันเป็นมานะว่า
สูตร สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดบอกว่า
มันบ่ใครหลุดดอกเลขนี่มันบ่หลุดดอกเลขล่างแต่ว่าเลขบนนี่ ลางเทียมันก็หลุดอยู่แต่ว่าเลขล่างนี่หลุดบ่ได้
มี โอ
เพราะเลขล่างนี่มัน
้ ไม่ให้หลุดเลย
เลขล่างนี่มันบ่ใครหลุดดอก คือมันจะได้เลขแปดนี่เป็นเลขล่างแน่นอน
อืมมั่นใจขนาดนั้นเลยบอกว่า
มันจะเป็นจังซั่น
ครับ
มันมีพิรุธเอาของเฮาอยู่แหม ที่ว่าพอซื้อเลขนั่นงวดก่อนเลขละมาแล้วผิดอยู่ดอกเลขละมา3กับ8ของพ่อนี่มา4กับ0แม่นบ่
ครับ
ซื้อใส่กันนะบ่4กับ0บ่ได้ มัน <coughs> บ่ถือ ถ้าซื้อก็ซื้อตัวของเจ้าใช้คันมันเข้าคู่งวดน่ะแต่ว่าเราก็เข้าคู่งวดงวดที่ว่ามันบ่เข้ามันมี3กับ8พอเลยไปซื้อ48กับ4 43มันออก46กับ41
อืม ครับ อืม อื
มันบ่ถือแต่ของเฮาอยู่ได้ของเขาบ่อยู่
มครับ ครับผม
ก็บอกว่าเลขข่อยนี่มันจะเป็นเลขล่างหลายเด้อยายเอ้ยนั่นดอก
อืม
แต่ว่าตัวบนมันมีอยู่ตรงต่างหากของมันอยู่ดอก
พ่อนี่เซียนล่าง
เพราะเลขล่างมันสิหลุดมือบ่ได้ดอกแต่ว่าเลขบนนี่ ลางเทียมันก็แม่นอยู่มันบ่ใครผิดดอกเลขบนก็ได้มันก็อยู่ได้อยู่
พ่อเป็นเซียนเลยเหรอไปคันเลขล่างเนาะ
เลขล่างขอโทษที่ว่าคือว่ามันบ่หลุดมือดอก
โอ้
แต่ว่าเฮาจับคู่ไว้จักมันสิถือบ่ถือ
เออ
แต่ว่าคือว่าเลขงวดนี้ เลขตัวนี้ก็เป็น18 81น่ะเลขมีตัวเดียวคอรอนี่แล้วตัวเลขล่าง
งวดนี้เนี่ย เอาถือให้หน่อยพ่อ
ก็บอกอยู่ได้ว่าเสี้ยนลูกล่างหมดทุกคนนี่ถ้าซื้อก็ซื้อ 18 81เด้อตัวเก่งมัน
นิ่งๆนะพ่อนะพ่อจับ นิ่งๆนะพ่อนะ
บอกวางสิ
พ่อเซียนเลขล่าง
พ่อเซียนเลขล่างบ่พ่อ
อย่าไปซื้อว่านั่น มั่นใจตัวใดซื้อหลายๆ แล้วก็ซื้ออื่นซื้อน้อยๆ เอา
ถอยหลังเลยพ่อ
เออ มันสิบ่ได้
เออ
มันสิบ่ได้เสียเงินเฮาหลาย
ครับผม
ตัวนี้เอา
เป็นแนวทางนะครับผม
แต่ว่ายายหนึ่งมันจะเป็นคนโคราชว่าหนูว่าสิรูดเอาแล้วพ่อซั่น มันหาเทียมมันเป็นหลักสิบมันบ่ถืกนี่ เห็นบ่ล่ะ รูดบ่ได้ หาเทียมมันหลักสิบ
ครับ
มันไปได้ถูตัว มันไปได้คนละ คือพอซื้อนี่ พอสิบ่กลับเลขเนี่ย มันบ่ถืกนี่
ก็เป็น
เสียมันก็ปีนท้องหัว
ก็เป็นแนวทางนะครับ ของพ่อสมปองเนาะ ไงที่แคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าชอบแนวทางของพ่อนะครับ
ทุกคนนี่บ่ตั๋วบ่นั่นผู้ใดแล้วก็บ่นั่นไปตามซื่อๆ